มาเด้อจ้า มาชม มาชมอะไรนะ บักฮุงบักฮุงค่ะมะละกอ มะลิกอมะละกอเขาเรียกบักฮุงนะคะ ภาษาลาวเรียกบักฮุงดกมากค่ะ อลังการงานมะละกอค่ะ หลายหลายลูกมะละกอบ้านเราค่ะ เอาเมล็ดมาจากบ้านเราแล้วก็เพาะ อันต้นนี้มีสี่ห้ากิ่งค่ะ เพราะว่าอ่าเป็นมะละกอมะปีอ่าต้นเก่าของปีที่แล้วนี้ค่ะ เลยจะติดเยอะมากอลังการมากค่ะ เอาหมุนมาทางทางนี้ก็ได้ หมุนมารอบทางนี้ไหม จะได้จะได้ถ่ายทางนี้ได้ด้วย ทางนี้ก็ติดลูกให้เยอะเหมือนกันโอ้ ใครเด็ดกิ่งของบุญสมลงเขาต้องส่งเหรอ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ติดให้เยอะอยู่เด้อค่ะ ข้างล่าง ยาวมากอลังการงานบักฮุงค่ะ มางานบักฮุงเด้อมีลูกสั้นลูกยาวให้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีสายพันธุ์ของคนญี่ปุ่นค่ะ เดินมาทางนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นอะไรนะคะ เป็นปีที่แล้วนี่จะลูกไม่ยาวอย่างนี้นะคะ คิดว่ามันอยู่ใกล้ๆมะละกอคนไทยหรือเปล่าเลย มีสายพันธุ์โอ้มันมันนอนมันนอนบนอ่าอะไรนะคะ บนบนบนก้านมะละมะละกอ ดกค่ะกลัวหักด้วยซ้ำไปนะคะ เนี่ย จะต้องหาเชือกมายึดไว้เนาะ จะหนักแล้วค่ะจะส่งตรงนี้เหมือนกันจะร่วง ต้องการอะไรนะเชือกมารัดเอาไว้ค่ะกิ่งนี้ดก <laughs> ต้องเอามาถ่วงไว้กับ อะไรโน่นอ่ะเอ่อเฮา ดกค่ะดก บุญสมทำกิ่งมันแล้วก็ไม่ได้ไปปลูกนะคะ ดูรากมันออกมา แต่ว่ายังไม่ได้ตัดไปปลูกเลยลูกมันก็เยอะก็เลยไม่ได้ตัดไปปลูกค่ะ ยุ่งอยู่ ตัดรากมันออกมาให้เหมือนกันค่ะ แต่ไม่ได้ไปปลูกอันนู้นบุญสมก็ซ้ำมาไว้อยู่ แต่ว่าไม่ได้ไปปลูกค่ะ ข้างบน แกะดูไหม ไม่ว่ามองไม่เห็น คิดว่าแกะยากค่ะ แข็งแข็งแข็งมีมีรากหรือว่าไม้มีไม้มั่นใจค่ะทำมาไว้แต่ว่าต้นนี้มีค่ะ ต้นนี้มีรากแต่ว่าไม่ได้ไปปลูก ชำมาไว้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอดียุ่งยุ่งก็เลยไม่ได้เอาไปปลูก ก็เลยวันนี้มันติดลูกให้เยอะค่ะ ก็เลยพามาชมสวนมะละกอหน่อยเด้อค่ะเด้อ